คุยลั่นสนั่นซอย 8
นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ต้องมาทำงาน
A few moments later.
โอ้ยง่วงนอนอ่ะ อยากหยุดงานสักที แต่พอเห็นเงินในบัญชี เฮ้ยมาทำงานก็ได้
พี่ฮอนอรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะ
อ๋อสวัสดีวันจันทร์
เป็นไรเนี่ยพี่ เป็นไรคะ
ง่วงนอนนะสิ
เอา กาแฟไหมเดี๋ยวหนูไปชงให้ จะได้สดชื่นไง
เออ ก็ดีก็ดีเดี๋ยวไปชงให้พี่หน่อยก็กันถ้ามันทำให้แบบพี่รู้สึกแบบว่าอยากทำงานวันจันทร์
เนี่ยเห็นไหม พี่ฮอนเนี่ย มาวันจันทร์ทำงานเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกที พี่น่าจะต้องเข้าข่ายเป็น Monday Blues
มันเจบู
โรคเกลียดวันจันทร์แน่เลย
ยังนอนไม่เต็มที่เลยอ่ะขอนอนต่อได้ไหมอ่ะ
เอาน่ะพี่อีกแค่4 วันก็วันศุกร์แล้ว
พี่ไม่ชอบวันจันทร์เลยอ่ะวันศุกร์ได้ไหม
เนี่ยพี่น้องมีเคล็ดไม่ลับมาบอกรับรองพี่จะต้อง enjoy กับวันนี้แน่
ไหนบอกมาสิ
ก็คือพี่อยากจะต้องวางแผนการทำงานนิดนึงอย่างเช่น เคลียร์งานให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ปิดสวิตช์เรื่องงานพักผ่อนให้เต็มที่เลย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากมาทำงานอย่างเช่น นึกถึงรถ นึกถึงบ้าน แล้วก็นึกถึงสิ่งของที่เราอยากได้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า ลุคดีมีชัยไปกว่าครึ่ง costume ของเราเนี่ยเราก็แบบว่า mix and match เสื้อผ้าแบบที่ทำให้เราแบบใส่แล้วแบบอยากทำงานอยากนั่งสวยๆแล้วหล่อทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือวางแผนหลังเลิกงานในวันจันทร์อย่างเช่น เออ เลิกงานนี้ไปกินสุกี้ดีไหมหรือว่าหมูกระทะดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบล้านลาแบบล้านลาขึ้นเลย
เนี่ยในหัวมีแต่เรื่องกินทั้งนั้นเลยนะเราอะแต่ก็ดีเหมือนกันนะเหมือนแบบทำให้เรามีแบบแรงใจในการทำงานอะทำงานต่อดีกว่า
แหมพี่เดี๋ยวก็วันศุกร์แล้วนี่ไง แต่ว่าเย็นนี้อย่าลืมนะหมูทะกัน
อ๋อไปเหอะไปเหอะเดี๋ยวพี่แบบว่าพี่จะไปออกกำลังกายฟิตเนสดีกว่าให้แบบร่างกายแบบแข็งแรงทำงานไป
แหมพี่แค่นี้ก็กล้ามใหญ่จนแขนจะปริออกมาแล้วนะ
โอ้ทำงานเถอะ ไหนดูอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวบอกให้ทำงานไง
เนี่ยพี่หนูกำลังอ่านข่าวสารในจุลสารออนไลน์สบสซอย 8อยู่
โอ้ย เอ้ามันมีเรื่องมันเดบูด้วยนี่หืมไม่น่าละบอกเป็นข้อๆเลยเมื่อกี้
ก็ใช่น่ะสิพี่เนี่ยที่หนูบอกพี่ไปเนี่ยยังไม่หมดเลยนะ จะต้องไปอ่านต่อในจุลสารออนไลน์สบสซอย 8ค่ะ
โอ้ไม่ต้องมาฆ่ามาเคอแล้วงานกองเต็มโต๊ะนะรีบทำเลยเดี๋ยวหัวหน้าเรียกให้ทำงาน ทำเลย ส่วนพี่นะก็จะหาวันหยุดมีปฏิทินเอ๊ะสัปดาห์หน้ามีวันหยุดอันไหนมั่งเนี่ยขอดูหน่อยสิ
แหมพี่จริงๆเลยนะเนี่ย ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ